สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู การหาอยากหากินเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ข้าวนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วครับอ่าฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม โน่นครับนึ่งข้าวไว้แล้วทีนี้มาหากลับครับท่านผู้ชม มา นี่นะครับ บนศาลานี่แหละครับ ไม่ต้องลงไปข้างล่างครับ มาแล้วครับอุปกรณ์เราฉมวกครับเมื่อวานนี้อาทิตย์ที่แล้วแหครับ ท่านผู้ชมเห็นตัวปลาหรือยังครับเนี่ย โอ้ปลาช่อนครับ โอ้โหปลาช่อน โอ้โหจะถึงหรือเปล่าครับเนี่ยปลานิลปลานิลใหญ่ครับ โอ้โหอยู่ไกลพอสมควรนะครับนี่ที่ลอยขึ้นมาเป็นแผลครับเห็นตัวหัวปลาไหมครับท่านผู้ชม นะฮะนะปลา ประเด็นคือเราจะแม่นขนาดไหนครับ อ่านะให้มันกันมาใกล้ๆนะครับตัวใหญ่นะครับนี่ไม่ใช่ตัวเล็กครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่พอสมควร เดี๋ยวต้องดัก ดูใกล้ๆครับท่านผู้ชม สูงไปนิดหนึ่งนะครับถ้าต่ำกว่านี้นี่พอดีเลยครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าโอ้โหมันขยับกุ๊กกูเดินมาขยับโอ้โห กำลังดักเอาท่านผู้ชมครับหลุดอีกแล้วฉมวกกำลังเล็งแล้วครับ ไม่น่าเลยครับน้องกุ๊กกูครับทำพลาดเสียแผนหมดเลยครับ โอ้โหกุ๊กกูทำไม่ปิดทำไมครับนี่ โอ้โหกุ๊กกูทำเสียแผนท่านผู้ชมเอาดึงไปดึงไป
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีตั้งหลายตัว
ไม่ใช่ก็ดักเอาแล้วเนี่ย
อย่าเวอร์หลายอย่าเวอร์อย่าเวอร์
ก็จะดักเอาแล้วครับเนี่ย
อย่าเวอร์อย่าเวอร์
พลาดแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โหหลุดไปเลยต้องรอใหม่ครับท่านผู้ชม
อย่าเวอร์อย่าเวอร์
ต้องรอแล้วครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาวิธีใหม่ครับ